สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง Pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะมีคนขอมานะคะ แบบว่าสอนสร้างบ้านเด็กกำพร้าหน่อย แต่ว่าเราเนี่ยไม่ถนัดสร้างบ้านแล้วก็ใส่ของลงไปอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าเราถนัดตกแต่งนะคะ ซึ่งบ้านที่เราจะมาตกแต่งแบบ reset ให้มาเป็นบ้านเด็กกำพร้าเนี่ย เราจะใช้เป็นโรงเรียนอนุบาลนะคะ ของในเกมเลย แล้วก็มาแปลงให้เป็นบ้านเด็กกำพร้า คือเราจะตกแต่งยังไงไปดูกันเลยค่ะ กดเมนูแล้วก็กดร้านเค้กนะคะ กดเข้าไปที่ร้านเค้กเลย มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าถามว่ามาร้านเค้กทำไม ทุกคนก็ลองหันมาข้างๆนะคะ นี่ก็จะเป็นบ้านของไม่ใช่บ้านค่ะ เป็นโรงเรียนนะคะ แบบว่าจะมีเด็กสองคนเล่นกันอยู่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งบ้านเพิ่มเติมนะคะ วันนี้อากาศเย็นฉ่ำมาก เพราะว่าฝนตกนะคะ อย่างแรกนะคะ ภารกิจแรก เดี๋ยวเราจะต้องเอาเด็กสองคนเนี้ยออกก่อนนะคะ เข้าไปเลย เข้าไปคุยกับเด็ก เข้าไปข้างในค่ะ กดคุย แล้วเราก็กดชมมัน แล้วหลังจากนั้นน่ะ เราก็กดอุ้มเลย แล้วเราก็ออกมาข้างนอก วางแล้วก็กดให้มันอยู่นิ่งๆนะคะ ถ้าถามว่ากดอยู่นิ่งๆกดยังไง กดคุยก่อน กดคุยก่อน แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ พอเรากดตรงนี้เสร็จเนาะ มันก็จะบอกว่าโอเค แล้วหลังจากนั้นมันก็จะอยู่นิ่งๆ ไม่ตามเรามาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้อีกรอบนึงนะคะ เราจะเอาน้องคนนี้ออกก่อน แต่ว่าเราต้องกดชมมันก่อนนะคะ แล้วก็อุ้มได้เลย เพราะว่าถ้าเราไม่กดชมมันเนี่ย มันจะไม่ยอมให้เราอุ้มนะ แบบเราต้องสนิทกับมันไว้ก่อนนะคะ อุ้ยหนีอีก โอเคประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตกแต่งข้างในกัน ซึ่งห้องนี้นะคะ เราจะแปลงมาเป็นห้องนอนค่ะ เพราะว่าเด็กกำพร้าเนี่ยเขาจะนอนที่นี่ กินที่นี่ อยู่ที่นี่ ทำทุกอย่างที่นี่เลยนะคะ ชึบ กดเข้าไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็เลือกเฟอร์นิเจอร์ได้เลยนะคะ เป็นเฟอร์นิเจอร์นะข้างบนตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดเตียงได้เลยนะคะ นี่เตียงกับผ้าห่มอย่างนี้นะ เราก็จะได้แบบนี้ ส่วนการเปลี่ยนสีเนี่ยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีนะคะ เปลี่ยนผ้าห่มให้เป็นสีแบบว่า เป็นสีแบบไหนดี เป็นสีแบบว่าน้ำตาล แบบว่า เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลอ่ะให้มันดูแบบสมจริงแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราขอเลือกสีก่อน ว่ามันแบบจะเหมาะกันไหมเนี่ยแบบสีแบบนี้นะคะ คือเหมาะมากสวย มันก็แบบไม่ได้สวยอะไรมากเนาะ แบบว่า คือเขาก็นอนแบบไม่ต้องหรูมากนะคะ ก็เป็นบ้านเด็กกำพร้าในที่เราเคยเห็นกันบ่อยๆนะคะ แล้วก็กดเข้าไป เราจะสร้างเป็นเตียงนอนก่อนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะสร้างเตียงนอนอันนี้ให้ตัวอย่าง 3 ชิ้นนะคะ แล้วเราก็จะวาร์ปไปตอนที่เราสร้างเสร็จเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าแบบว่ามันจะแบบว่าถ้าเราสร้างเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง แป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตสร้างก่อน ไปเลยค่ะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะสร้างให้แค่2อย่างก่อนนะคะ เดี๋ยว2อย่างก็คือตัวอย่างได้แล้วเนาะ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ ตอนที่เสร็จแล้วนะ โอเค เราก็เสร็จแล้วค่ะ ซึ่งจะมีทั้งหมด8เตียงนะคะ เราจะให้คุณครูนอน2เตียง แล้วก็อีก6เตียงเนี่ยจะให้เด็กนอนนะคะ ที่จะเป็นเด็กกำพร้านอนนะคะ ทุกคน ประมาณนี้ค่ะ คือเราก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะนะ เพราะว่าการตกแต่งเนี่ยเราตกแต่งเป็นนะ แต่ว่ามันแบบว่า คือเราก็ไม่ได้ตกแต่งสวยอะไรมากนะ เพราะว่าการตกแต่งมันก็เราก็ตกแต่งสไตล์เรียบง่ายนะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูตอนที่เราจะสร้างประตูกันอีกนะคะ เพราะว่าประตูเนี่ยก็จำเป็นเหมือนกันนะ เพราะว่าเราจะต้องเอาไว้ปิดนะคะ กันแบบยุงเข้าอะไรประมาณนี้นะ มันต้องจำเป็นที่จะต้องมีประตูนั่นเองค่ะ มายืนตรงนี้เลยเนี่ย ตรงนี้จะเป็นช่องว่างๆตรงนี้นะคะ เราก็ใส่ประตูไปได้เลยนะ แป๊บนึง เราขอทัวร์ตรงนี้ก่อนนะคะ ใส่ประตูลงไปแป๊บนึง กดเมนูได้เลยค่ะ กดเมนูเสร็จแล้วก็ กดเมนูแล้วก็กดคำว่า item edit เลื่อนลงมานะคะ เราตอนนี้เรายังอยู่ในโหมดของเฟอร์นิเจอร์เหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นเราก็เลือกเป็นประตูได้เลยค่ะ ทุกคนจะเอาประตูอะไรก็ได้นะ แป๊บนึงคือมันถ้าใหญ่เกินไปเนี่ย เวลาเราอยู่ใกล้ๆแค่เนี่ย คือมันก็จะสามารถเปิดประตูให้เราได้เลยนะ ขอดูก่อนนะคะทุกคน ประมาณนี้ โอเค หลังจากนั้นเราก็ปรับสีนะคะ ว่าเราอยากจะ แป๊บนึงนะ เราขอกดให้มันสูงก่อน สูงชิดกับเพดานเลย แล้วหลังจากนั้น เราก็เปลี่ยนสี อุ้ย ฟ้าร้องค่ะ ตอนนี้ โอ้ my god ฟ้าร้องแล้ว อุ้ย มันมีแอบมีรูตรงนี้นิดนึง โอเค ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนนะ ใช่เปล่า ทุกฤดูมันก็ฝนตกได้กันหมดนะคะ แต่ส่วนใหญ่ฝนจะตกในฤดูฝนนะ บ้านใครฝนตกบ้างเอ่ย ตอนนี้คือฝนตกแล้วก็มีฟ้าร้องฟ้าผ่าบ้างนะคะ โอเค พอเราได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปห้องต่อไปกันเลยค่ะ ห้องต่อไปเนี่ยเราจะสร้างเป็นห้อง ห้องอะไรดี มันจะเป็นห้องเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เป็นห้องครัว ห้องครัวกับห้องกินข้าวเนี่ย เราจะรวมกันไว้เลยนะคะ อุ้ย เปิดประตูแล้วประตูเป็นอย่างนี้ แป๊บนึงนะคะ ขอแก้ประตูนิดนึง แบบนี้ก็ได้แล้ว ถ้าเป็นแบบนี้คงไม่ได้ เราต้องเอาแบบนี้นะ ไป ลุยเลย ต่อไปนะคะ เราจะใช้ห้องอันนี้นะคะ คล้ายๆเป็นห้องแบบทุกคนอย่าเข้าไปในวงสีเหลืองนะ แล้วก็แบบ เพราะไม่งั้นมันจะมีตัวอะไรก็ไม่รู้กระเด็นออกมาทำให้เราแบบว่าล้มได้ล้มแบบเนี้ย มันก็กว่าเราจะออกมาได้มันก็จะยุ่งยากหน่อย แล้วก็กดเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็กด เดี๋ยวเราจะสร้างเป็นเตาแก๊สก่อนนะคะ แบบนึงนะ เราจะเอาเตาแก๊สแบบไหนก็ได้ที่ทุกคนสะดวกเลยนะคะ ว่าทุกคนจะเอาเตาแก๊สอันไหน แบบนึง เราจะเอาเป็นเตาแก๊สอันนี้นะคะ เพราะว่าเตาแก๊สอันนี้เราใช้บ่อยมากมากมากเลยด้วย มันมีเตาแก๊สสองแบบเนาะ แบบที่เราใช้อยู่ก็จะเป็นแบบนี้เลย แต่แบบอันที่สองก็จะเป็นแบบว่ามันจะมีข้างบนอ่ะ มันจะเป็นสีดำๆแบบ มันเป็นที่ควันอะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะ เราก็เรียกไม่ถูกนะ คือเราก็ไม่รู้จักเหมือนกันว่ามันคืออะไร โรงเรียนนี้มีครูสองคน ต้องมีแม่บ้านด้วยไหมจำเป็นหรือเปล่า เราไม่รู้นะว่าบ้านเด็กกำพร้านี่เขาจะมีแม่บ้านหรือเปล่า โอเค พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาสร้างเป็นโต๊ะกินข้าวแล้วกันนะ ในโรงเรียนนี้นะคะ มี8คน เราก็จะใช้เป็นโต๊ะกินข้าว2โต๊ะ เพราะว่าโต๊ะกินข้าว1โต๊ะเนี่ยจะมีเก้าอี้ให้4ตัวเลย เราก็ใช้แค่2โต๊ะ มันก็จะมีเก้าอี้8ตัวเลยนะคะ เดี๋ยวเราเลื่อนต้องเป็นเลื่อนไปข้างบนนะ แล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะ นี่อยู่ข้างๆไอโซฟาหรือเก้าอี้สักอย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะตกแต่งก่อน คือคลิปนี้ที่เราทำขึ้นมาเนี่ย ก็เราจะมาดูกันนะคะว่าทุกคนว่าเราตกแต่งแบบไหน สไตล์ของเราเนี่ยจะเป็นสไตล์แบบว่าโทนธรรมดานะคะ คือเราไม่ชอบบ้านที่มันแบบว่าหวานแหววเกินไป อย่างเช่น บ้านสีชมพู บ้านสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่ชอบนะ เราชอบบ้านสไตล์โทนมินิมอลเนี่ยแหละ สักอย่างที่เขาเรียกกันนะ มินิมอล เมา มินิมอล ม่อน ม่อนหรือเมา ตกลงมันคือแมงเม่าใช่ไหม มันก็จะเป็นแบบโทนสีขาว สีแบบนั่นแหละ เราชอบโทนสีแบบว่าหินอ่อนนะคะ แบบขาวดำ แบบเป็นสีโทนสีขาว แล้วก็จะมีสีดำแต้มนิดนึงอ่ะ นั่นแหละหินอ่อนเลย ต่อไปนะคะ เราจะมาสร้างเป็นโต๊ะนะคะ มันจะเป็นโต๊ะเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นโต๊ะไอเนี่ย เราลืมตู้เย็น ใช่ เราลืมตู้เย็นไม่ใช่โต๊ะ ตู้เย็นค่ะ ตู้เย็นแบบนี้ก็ได้แล้ว แล้วเราก็กดเข้าไปเลย ชึบ เราจะให้ตู้เย็นวางตรงไหนก็ได้นะคะ เราจะเอาตู้เย็นจำนวน1โต๊ะนะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่เราจะสร้างต่อนั้นก็คือเป็นโต๊ะเล็กๆ ที่ไม่มีเก้าอี้นะ เป็นโต๊ะยาวๆเลย คือวันนี้เราจะใช้แต่หมวดเฟอร์นิเจอร์นะคะทุกคน ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะหาเป็นโต๊ะนะคะ มันจะเป็นโต๊ะแบบนึงเนี่ยแหละค่ะ ที่มันไม่มีเก้าอี้อ่ะ อันไหนเอ่ย นี่ค่ะ เราเจอโต๊ะแล้วแบบนี้ ที่เราเหตุผลที่เราจะเอาโต๊ะมาวางเนี่ย เราจะเอาไว้วางขนมที่แบบว่ามีแบบผู้ใหญ่ใจดีมาแจกเอาไว้อะไรอย่างนี้ไง มันก็ต้องมีเด็กบ้านเด็กกำพร้าก็จะมีคนมาแจกกับข้าวอะไรประมาณนี้เนาะ แจกขนมแจกกับข้าวอะไรประมาณนี้ หลังจากนั้นพอเราได้แบบนี้แล้ว เราเข้ามาที่โหมดทำอาหารเลยค่ะ นี่โหมดอันนี้นะคะ สีเหลืองข้างบน โหมดนี้เราจะเอาไว้ใช้ วันนี้นะคะ เราจะใช้แค่3โหมดเนาะ โหมดอาหาร แล้วก็จะเป็นโหมดเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็จะเป็นโหมดอันที่5เนี่ยแหละที่เราชอบเรียกว่าอันที่5นะคะ เราจะใส่ส้มลงไป มันเขาเรียกว่าส้มหรือเปล่า แต่ถ้าเท่าที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นส้มนะคะ ในเกมนี้เนี่ยไม่เรียกว่า orange นะ orange นะมันแปลว่าส้ม แต่ว่าเขาไม่ได้เรียกว่า orange เขาเรียกว่าอะไรสักอย่าง ซึ่งมันไม่ใช่ชื่อของส้มสักนิดเลย อยากจะใส่อะไรอีกก็เลือกได้เลยนะคะทุกคน คือเราจะเอาเป็นสิ่งที่แซนด์วิช เอาแซนด์วิชนี่แหละ คือเราชอบแซนด์วิชนะ อร่อยดี แต่คือไม่ค่อยชอบกินสักเท่าไหร่ เพราะว่าเนื่องด้วยมันจะแบบมีผักอะไรแบบนี้ไง คือเราไม่ชอบกินผักอยู่แล้วไง มันก็เลยแบบทำให้รสบางทีมันก็จะอร่อยดีนะ เราไม่เข้าใจว่าทำไมแซนด์วิชบางเจ้าเนี่ยอร่อยไม่บางเจ้าก็ไม่อร่อยนะ หรือมันขึ้นอยู่กับแม่ค้าพ่อค้าทำ แต่คือเราอะแซนด์วิชอะบางทีมันก็จะมีรสชาติอร่อยบ้าง บางทีมันก็จะมีรสชาติแต่ผักอะไรแบบนี้ อยากใส่อะไรอีกก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ เราจะไม่เอาน้ำอัดลมนะ เพราะว่าน้ำอัดลมเนี่ยมันทำให้สุขภาพแบบไม่ใช่สุขภาพ เขาเรียกว่ากินเราอ้วนเนาะ แบบมัน อันเนี้ยมันไม่มีวิตามินนะ เราก็เลยไม่ได้ใส่ลงไปนะคะ เราจะใส่พวกของมีวิตามินก่อน แต่พอหลังๆเราอาจจะแอบใส่เข้าไปในตู้เย็น โอเค เดี๋ยวเราจะมาสร้างเป็นตัวข้าวต้มนะคะ ไม่รู้นะว่าเขาเรียกว่าข้าวต้มหรือเปล่า มันจะเป็นหม้ออันนึงอะค่ะ นี่อันนี้เลย แล้วข้างในก็จะมีคล้ายๆเป็นซุปเนี่ยแหละ แกงกะหรี่ปะ แกงกะหรี่ปั๊บ มันก็จะมีควันออกมาโดยที่เราไม่ต้องสร้างควันเองนะคะ มันจะมีควันออกมาให้เลยโดยที่เราไม่ต้องสร้างควัน คือดีมาก ใส่อะไรอีกก็ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เป็นไมโครเวฟนะคะ เข้าไปที่โหมดเหมือนเดิมเลยก็คือโหมดเฟอร์นิเจอร์ แป๊บหนึ่งเข้าไปที่โหมดเฟอร์นิเจอร์นะคะ ชึบข้างบนนะคะ หลังจากนั้นเราก็กดคำว่า อันนี้ก็จะเป็นไมโครเวฟแบบนี้โผล่ขึ้นมาให้นะคะ เราก็ใส่เข้าไปเลย ปึ๊บโอเค แบบนี้เราก็ได้แล้วนะคะ เพราะว่าไมโครเวฟก็จำเป็นเหมือนกัน เราจะวางไว้สูงๆนะคะ กันเด็กไปเล่นแบบมั่วตัวเดี๋ยวมันจะร้อนนะคะ เพราะมันร้อน เพราะไมโครเวฟมันก็เอาไว้ ทำให้ของแบบ เอาไปอบอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเราเข้าไปชมเด็กๆก่อนว่าห้องแต่ละห้องเนี่ยมีความบ้าคลั่งแบบไหน คือห้องสีชมพูอ่ะแต่ละห้องเนี่ยคือห้องสีชมพูเนี่ยห้องคือเป็นห้องที่บ้าที่สุดเลยนะ แต่ห้องสีเหลืองก็ไม่ต่างกัน แต่ส่วนใหญ่เราจะเห็นห้องสีเหลืองเนี่ยทำตัวแบบว่าน่ารักมากแบบเรียบร้อยน่ารักน่ารักเนาะ แต่ห้องสีชมพูอ่ะคือ เต้นอะไรก็ไม่รู้ แต่วันนี้ทั้งสีชมพูทั้งสีเหลืองเนี่ยเต้นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่จะมีเด็กอยู่สองคนชอบแยกออกมาจากสังคมนะคะ ไปวิ่งเล่นกันอยู่ตรงนู้นเราก็เลยมาจับปล่อยไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาสร้างป้ายกันค่ะ กดอันที่5เลยนะคะ ข้างบน แล้วก็กดวอลค่ะ นี่หลังจากนั้นเราก็กดให้มันสั้นลงเลย เพราะว่าเราจะสร้างเป็นป้ายนะคะ ที่เขียนไว้ว่าบ้านเด็กกำพร้า ซึ่งเราจะปรับสีให้มันเป็นแบบคล้ายๆป้ายชุมชนนะคะ ทุกคนเห็นป้ายชุมชนไหม มันก็จะมีแบบสีเขียวสีอะไรประมาณนี้เนาะ เราจะเลือกเป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวแบบนี้เลย หลังจากนั้นก็กดอันที่8นะคะ ข้างบนอันที่8แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ มันก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้วก็กดเข้าไปพิมพ์เลยนะคะ พิมพ์ว่า บ้านเด็กกำพร้า หรือใครอยากจะเพิ่มเติมว่าบ้านเด็กกำพร้าแสนแสนอะไรเด็กดีอะไรแบบนี้ก็พิมพ์ไปเลยนะคะ บ้านเด็กกำพร้าเด็กดี บ้านเด็กกำพร้าจอมป่วนแล้วเว้ยอะไรแบบนี้ก็พิมพ์ได้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเป็นสีส้มนะแล้วแต่ที่ทุกคนจะเขียนนะคะว่าทุกคนจะเขียนว่าอะไร หลังจากนั้นเราก็ไปแปะไว้ข้างๆคำว่าวอนะคะ แปะไว้ข้างๆวอเลยค่ะ ประมาณนี้ ชึบ หลังจากนั้นเราก็กดให้มันใหญ่ขึ้นเท่ากับป้ายนะ เท่ากับป้ายนะคะ ทำไมเราต้องพูดสองรอบเนี่ยป้าย โอเค นี่บ้านเด็กกำพร้า อยากจะเพิ่มเติมอะไรก็ได้หมดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเพิ่มเติมเป็นอะไรดี เดี๋ยวเราขอทัวร์ก่อนนะ คือตรงนี้อ่ะทุกคนอยากจะเพิ่มอะไรก็ได้นะ สนามเด็กเล่น เพิ่มเป็ดลงไปก็ได้เนาะ เป็ดแล้วก็ขี่เป็ดอ่ะ สวย นี่ก็จะเป็น พวกน้องๆเขาก็เต้นอยู่กับคุณครูนะคะ ซึ่งในนี้มันไม่มีห้องน้ำเลย ถ้ามีห้องว่างๆห้องอีกห้องนึงเนี่ย ถ้ามีห้องว่างเพิ่มให้เราอีกห้องนึงอ่ะ เราจะใส่ห้องน้ำลงไปนะ เพราะว่ามันจะต้องมีห้องนอน ห้องกินข้าว ห้องน้ำนะคะ ห้องครัว เอาง่ายๆคือ ห้องน้ำห้องครัว ห้องนอน โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเพิ่มดาวลงไปนะคะ กด อันที่5นะคะ และหลังจากนั้นเราก็เลือกอะไรก็ได้เลยนี่จะเป็นกระเบื้องแบบนี้นะ แต่เราจะใช้เป็นรูปดาวนะคะ เดี๋ยวเราหาดาวก่อน เพราะว่าดาวเนี่ยเหมาะมากเลยนะคะ เพราะว่าดาวแบบเด็กๆหลายคนชอบดาวนะคะ นี่นี่เจอดาวแล้วอ้าวดาวหาย ดาวหายไปไหนโอ้ไก่ก็ขันนะคะโอเคแล้วหลังจากนั้นเราก็กดให้มันแบนนะคะ อุ้ยแป๊บนึง แล้วหลังจากนั้นเราก็กดให้มันแบนติดพื้นแบบนี้ค่ะ โอเค แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนสีได้เลย เอาเป็นสีเหลืองนะ เพราะว่าดาวที่เราเคยเห็นในการ์ตูนเนี่ยจะเป็นสีเหลืองกันหมดนะ แต่บางทีก็มีดาวสีฟ้าอะไรอย่างนี้ตามจินตนาการนะคะ เพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยดาวอ่ะอาจจะเป็นสีขาวก็ได้ ดาวตามท้องฟ้าที่เราเห็นน่าจะเป็นสีขาวเนาะ แต่ถ้าใครเคยเห็นดาวสีเขียวอะไรประมาณนี้ก็อาจจะเป็นเครื่องบินก็ได้นะคะ คือเราอ่ะเคยเห็นอะไรก็ไม่รู้เป็นแสงวิบวับสีเขียวๆอ่ะ ตอนแรกอ่ะเราก็นึกว่าผีกระสือ ตอนที่สองเราก็นึกว่าเป็นเครื่องบิน ตอนที่สามเราก็นึกว่าเป็นดาว คือมันก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรได้บ้าง แต่เราน่าจะคิดว่าเรามั่นใจที่สุดก็คือเครื่องบินนะคะ เรามั่นใจที่สุดก็คือเครื่องบินเลยเราก็เพิ่มลงไปได้เลยนะคะ เท่าที่ทุกคนอยากจะได้ค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีแค่นี้นะคะ ก็ใครที่ดูจบแล้วเนี่ยก็ขอบคุณด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ พอกดติดตามเสร็จเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะให้เวลาแป้งลงคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้แจ้งเตือนไปที่โทรศัพท์ของทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย